เดี๋ยวผมทวนให้อีกทีนะ สี่ขีดสามหนึ่งสามหกนะ โจทย์ให้มวลมาใช่ไหมครับ สภาวะเริ่มต้นให้มวลมาให้อุณหภูมิมาอ่ะคุณก็ แล้วก็เขาบอกว่าเริ่มต้นเป็นของเหลวอิ่มตัวใช่ไหมครับ คุณก็เลยไปเปิดที่ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม วี เอฟ เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้ควรเขียนหน่วยติดท้ายไว้นะครับ จะได้ไม่หลงนะ เพราะฉะนั้น V รวมคืออันนี้นะครับ แต่ V จำเพาะคืออันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ V รวมคือ V ใหญ่ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะครับ ลูกบาศก์เมตรก็กำลังสาม แล้วก็
โอ้ผมผมเขียนตกไปขอโทษครับ
อ่าครับ แล้วก็ เอ่ออะไรนะ เขาบอกว่าสภาวะที่สองเนี่ย ปริมาตรขยายขึ้นเป็นสี่เท่านะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตร ใหญ่อะปริมาตรเต็มอะก็ขยายเป็นจุดศูนย์ศูนย์อ่าก็คือที่ตรงนี้ศูนย์ศูนย์เจ็ดหกสี่ ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้ว อืม แต่ว่าที่คุณจะเอาไปเปิดตารางอ่ะ ที่คุณจะเอาไปเปิดตารางอ่ะ มันจะต้องเป็น V จำเพาะดิใช่ป่ะ ก็คือ V จำเพาะ เอ่อ คุณอะคุณมีอันนี้อยู่ใช่ไหมมีไอตัวอันนี้มัน Good Note ใช่ป่ะ เอ่อ
ใช่ครับ
คุณจดตามผมไปด้วยนะแล้วเดี๋ยวพอ หลังเลิกเรียนอ่ะ คุณก็ไปเขียนเขียนข้อ B ข้อ C ต่อไปนะครับ แล้วก็เอาไลน์เอาแล้วก็มาลงไลน์กลุ่มอ่ะเพื่อนเพื่อนจะได้เห็นด้วยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายจากจากหน้านี้เท่าที่มีนี่นะครับ ไอ วี สองเนี่ยถ้าเกิดคุณจะไปเปิดตารางให้ได้ใช่ไหม ก็คือ ตัว อะไรอ่ะ ตัว V จำเพาะณสภาวะที่สองอ่ะมันก็คือ สี่คูณจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์ใช่ป่ะ V จำเพาะจดไปด้วยนะ V จำเพาะณจุดที่สองก็เป็นสี่เท่าของ V จำเพาะแรกเหมือนกันนะครับผมกดเครื่องคิดเลขได้เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่ สองสี่ นะครับลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม โอเคไหม
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เดี๋ยวนะผมจดบ้าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สองสี่ นะครับลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมอ่ะ เรารู้อะไรอีกเรารู้ว่าปริมาตรเอ้ยความดันคงที่ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อเรารู้ว่าความดันคงที่นะ ก็คือคงที่ที่เท่าไหร่เอ่ย ไอ้นี่ใช่ไหมหนึ่งเก้าแปดจุดห้านี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเค เราให้ความร้อนกับในนี้แปลว่าอุณหภูมิมันจะต้องสูงขึ้นนั่นแหละนะถึงแม้ว่าความดันจะคงที่แต่อุณหภูมิมันต้องสูงขึ้นได้เนาะ แล้วก็ปริมาตรก็ขยายตัวเป็นสี่เท่านะครับ ทีนี้ ผมกำลังจะไปเปิดดูว่าที่ความดัน หนึ่งเก้าแปดจุดห้า เนี่ย แล้วก็ V มันเป็น จุดศูนย์ศูนย์สี่สองสี่เนี่ยมันยังเป็นของผสมอยู่ไหมนะครับ จริงๆผมดูตรงที่คุณเปิดมาตรงนี้ก็ได้นะเห็นเห็นเมาส์ที่เป็นรูปมือขยับขยับอยู่ใช่ไหม
ครับ
เห็นอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้คืออุณหภูมิอิ่มตัวหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับจะตรงกับความดันอิ่มตัว หนึ่งเก้าแปดจุดห้า ใช่ไหม ถ้าความดันคงที่และยังเป็นของผสมอยู่นะอุณหภูมิมันก็ยังคงเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่นะถูกไหมครับ
ครับ
ยังตามทันไหม
ครับ
ตามทันอยู่ปะวะ
อุณอุณหภูมิเริ่มต้นเท่ากับอุณหภูมิตอนอุณหภูมิตอนที่สองเท่ากับอุณหภูมิเริ่มต้นหรือเปล่า
เอ่อ ตอนนี้ใช่อะแต่แต่คุณเข้าใจไหมว่าทำไมมันใช่อะ
ยังไม่ค่อยเข้าใจครับ
นั่นน่ะดิทำไมถึงต้องให้ผมแชร์หน้าจอคุณวะทำไมคุณไม่วาดใน iPad แล้วคุณก็แชร์มันขึ้นมาวะงงวะ เออ เออแต่ผมขี้เกียจเปิด iPad ผมแล้วมาวาดให้คุณดูแล้วว่ะ คืองงว่าคุณจะโยนรูปลงมาแล้วให้ผมแชร์ทำไมว่าผมก็ขี้เกียจจะไปเขียนในอะไรของคุณนะผมขี้เกียจเขียนนะ คุณนึกภาพอย่างนี้กันแล้วกันนะฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเรื่องของคุณแล้วว่ะ งงงว่าแล้วถ้าคุณไม่ไม่หัดทำกันอย่างเงี้ยแล้วถ้าถ้าถึงตอนนี้แล้วคุณยังแบบไม่คล่องนี่นะมึงเอ้ยสอบมึงก็ตายห่าหมดเลย อ่ะนึกภาพที่เราเคยวาดรูปนี้นะครับวาดรูปไอ้ระฆังคว่ำอะนะ ที่ว่าเป็น เป็น ที วี ไดอะแกรมอะนะครับ มันจะเป็นระฆังคว่ำใช่ไหมแล้วก็พอเป็นระฆังคว่ำปุ๊บมันก็จะมีเส้น ความดันคงที่ใช่ป่าวะความดันคงที่อ่ะที่มันเป็นเส้นสามขยักนะครับขึ้นไป แล้วก็ชนกับเส้นของเหลวอิ่มตัวที่อยู่ระฆังซ้ายใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็นจังหวะเปลี่ยนสถานะใช่ไหมครับจากเส้นของเหลวอิ่มตัววิ่งไปตามแนวนอนนะครับจะไปชนไอ้เส้นด้านขวาของระฆังนะครับก็จะเป็นเส้นไออิ่มตัวนะครับแล้วก็ความดันก็จะขยับขึ้นไปอีก ณตอนนี้ จุดเริ่มต้นของคุณน่ะมันคือของเหลวอิ่มตัวนะครับคือตรง ตรงเส้นของเหลวอิ่มตัวทางซ้ายที่ตัดกับไอ้เส้นแนวนอนกับที่เส้นเปลี่ยนสถานะพอดีนะครับ ตอนนี้ กระบวนการความดันคงที่คือคุณก็เดินตามเส้นแนวนอนมานี่แหละนะครับตอนนี้กำลังจะเช็คว่า ไอ้จังหวะที่ความไอ้ปริมาตรจำเพาะมันเป็นจุดศูนย์ศูนย์สี่สองสี่เนี่ย มันเป็นไอร้อนยิ่งยวดหรือยังนะครับจังหวะที่มันกำลังขยับจากจุดไออะไรนะจุด ของเหลวอิ่มตัวเดินมาทางขวาแบบแนวนอนที่เป็นกำลังเปลี่ยนสถานะนะครับ ซ้ายสุดต้นทางมันอ่ะก็คืออันนี้จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ ขวาสุดที่เป็นเส้น ไอ อิ่มตัวเนี่ยปริมาตรจำเพาะมันจะเป็น เท่านี้จุดแปดเก้าหนึ่งแปดหกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้จุดศูนย์ศูนย์สี่สองสี่เนี่ยมันยังยังคงอยู่ระหว่าง วี เอฟ กับ วี จี อ่ะ นึกออกไหมเพราะว่ามันกำลังอยู่ในบนเส้นเปลี่ยนสถานะนี่แหละนะครับ ทีนี้พอมันกำลังอยู่บนเส้นเปลี่ยนสถานะเนี่ยก็แปลว่ามันยังคงเป็นของผสมอยู่นะแต่ว่ามี I มากขึ้นนะครับ โอเคไหมมันก็เคลื่อนมาทางขวาก็คือจากของเหลวอิ่มตัวที่ไม่มี I เลยนะครับ มาเป็นของผสมนะครับมี I อยู่เท่าไหร่ไม่รู้คุณต้องไปคำนวณ จาก V ของของผสมเท่ากับ วี เอฟ บวก เอ็กซ์ วี เอฟ จี เอาเองนะครับมันก็จะได้ค่า x ออกมาโอเคไหม ตอบข้อ B คืออุณหภูมิสุดท้ายยังคงเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่เพราะว่ามันยังคงเป็นของผสมอิ่มตัวที่ความดัน หนึ่งเก้าแปดจุดห้า อยู่นะครับ ข้ออ่าทีนี้ พอคุณรู้ว่ามันเป็นของผสมอยู่เนี่ยเดี๋ยวคุณจะหาค่า x ได้นะครับค่า x เนี่ยมันก็จะมาจาก อะไรอ่ะ เอ่อจากสมการ v ของของผสมใช่ไหมเท่ากับ วี เอฟ บวก x วี เอฟ จี เพราะฉะนั้นมันเดี๋ยวมันจะหาค่า x ได้นะครับกวนนี้นะมันจะทำให้หาค่า x ได้นะครับ พอคุณรู้ค่า x ปุ๊บ คุณก็ไปหาค่า u ของของผสมนะจังหวะที่สองนะครับ uf บวก x ufg นะครับ พอคุณรู้ u สองใช่ไหม เอ่อ u หนึ่งคุณอ่ะมันจะเป็น uf อยู่แล้วนะครับ uf คือตัวนี้นะ ถูกไหมเพราะสภาวะที่หนึ่งคุณเป็นของเหลวอิ่มตัวใช่ไหมครับ u หนึ่งมันก็จะเป็น uf นะครับ ส่วน u สองเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปหาจาก u u สองเท่ากับ uf บวก x ufg นะครับ แล้วก็คุณก็ไปเข้า คุณก็ไปเข้าสมการนะครับ สมดุลพลังงาน Q ลบ W เท่ากับ delta U นะครับ เอ่อ Q เป็นศูนย์เพราะเป็น insulated นะครับ W ก็คือ มีงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรอยู่นะครับเป็นงานขยายตัวเป็นบวกนะครับก็ลบแล้วก็ไอ้ค่า U ไอ้ W R W ต้องหาอีก W ก็จะเกิดจาก P delta V ใช่ไหมอันนี้ V สอง V หนึ่ง คุณรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะหางานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรได้นะครับ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเป็นบวกนะครับ เท่ากับ P คูณกับ delta V นะ P ก็คือตัวนี้แหละ หนึ่งเก้าแปดจุดห้า delta V คุณก็คือตัวนี้นะ V สอง คือ V ใหญ่ตรงนี้นะครับ เท่านี้ลูกบาศก์เมตร ลบด้วย V หนึ่ง คือเท่านี้ลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับที่เป็น ฝั่งขวาที่เป็น M คูณ delta U เนี่ย M รู้ละเป็น หนึ่งจุดแปด ใช่ไหม delta U ก็เดี๋ยว U สอง เป็น U ของของผสม U หนึ่ง เป็น ยู เอฟ นะครับ เดี๋ยวก็จะหา M delta U ได้ ก็เหลือแต่ W ใช่ไหม เดี๋ยว W มันก็จะออกอ่ะทีนี้พอ W ออกปุ๊บ W เนี่ยหน่วยมันเป็นกิโลจูลใช่ไหมครับ เอ่อ คุณจะต้องได้ W ออกมาเป็นลบด้วยซ้ำไป เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานไฟฟ้าที่คุณป้อนเข้าไปที่ฮีเตอร์นะครับ แต่ว่าตอนที่คำนวณเรื่อง อะอะไรเนี่ยไอ้ที่มาเกี่ยวกับเวลานี่ก็เอาดึงมาเฉพาะขนาด W คุณเป็นลบใช่ไหมครับ เท่านั้นเท่านี้กิโลจูลว่าไป คุณเอามาเฉพาะขนาดใช่ไหมจับหารด้วยเวลาสิบนาทีนะครับ มันก็จะเป็นอัตราเป็นกำลังนะครับ ก็ จับหารด้วยสิบนาที แต่ว่าสิบนาทีนี้ต้องเป็นสิบนาทีในหน่วยวินาทีนะครับ ก็คือจับต้องจับหารด้วย หกร้อยอะไรเงี้ยเนาะหารด้วยหกร้อยวินาที เดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นกิโลวัตต์เองนะครับ มันก็จะตอบว่าเป็นกี่กิโลวัตต์ นะ ก็ ถ้าคุณจะให้ผมแชร์รูปภาพผมก็ทำแค่นี้แหละนะครับ ถ้าเกิดคุณแชร์จาก iPad คุณนะ คุณสามารถเขียนตามที่ผมบอกเมื่อกี้ได้นะครับ อ่ะ งั้นข้อนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ